จวนจะ หนึ่งร้อย ปีไม่ได้เห็นในทีวีอีกแล้ว บ้านริมน้ำคุณยายบรรเจิดศรี ยมาภัย ปลงสังขาร บั้นปลายปล่อยผมขาวโพลน เรียกว่าห่างหายจากหน้าจอละครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะต้องรักษาอาการป่วย และประกาศอำลาวงการไปแล้ว สำหรับศิลปินอาวุโส ป้าศรี หรือคุณยายบรรเจิดศรี ยมาภัย ซึ่งหนึ่งในสามของผลงานชิ้นล่าสุดที่ได้เล่นไว้คือบทของยายจ๋า ของเกศสุรางค์ ในละครดังเรื่อง บุพเพสันนิวาส ซึ่งตอนนี้บรรเจิดศรี ยมาภัย นักแสดงอาวุโสผู้เป็นขวัญใจของแฟนๆ มีอายุได้ เก้าสิบเจ็ด ปีแล้ว โดยศัลยาสุขานิวัฒน์ หรืออาจารย์แดงของเหล่านักเขียนบทโทรทัศน์ ซึ่งเป็นลูกสาวเล่าว่า แม้ตอนนี้แม่จะใช้เวลาอยู่บนเตียงเป็นส่วนใหญ่ เพราะสังขารเริ่มไม่อำนวย แต่สิ่งหนึ่งซึ่งยังคงทำมาตลอดคือการอ่านหนังสือ อ่านทุกๆวัน วันละหลายชั่วโมง โดยเธอเล่าไว้ในเฟซบุ๊ก ศัลยาสุขานิวัฒน์ว่า สี่ปีต่อมาคุณยายยังคงอ่านหนังสือเป็นกิจกรรมหลัก เวลาอ่านในแต่ละวันเพิ่มขึ้น เพราะตอนนี้ชีวิตอยู่บนเตียงเป็นส่วนใหญ่ การออกไปข้างนอกห้องนอนเพื่อชมสวนสูดอากาศทำได้น้อยลงทุกที เพราะสังขารของคุณยายเริ่มไม่อำนวย แม้จะไม่ต้องนอนติดเตียงยังพอมีแรงลุกขึ้นไปห้องน้ำ หรือเดินออกมานั่งหน้าห้องได้บ้าง แต่ก็ไม่บ่อยนัก เพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่บนเตียงสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดและบ่อยที่สุด คืออ่านหนังสือ สายตาดียังคงไม่ต้องใส่แว่นตาอ่านหนังสืออย่างเคย หนังสือที่เพิ่งอ่านจบไปคือเรื่องลูกทาสของรพีพร เป็นหนังสือเล่มหนามาก แต่คุณยายก็อ่านตั้งแต่ต้นจนจบ เล่มใหม่ที่เพิ่งเริ่มจะอ่านคือเรื่องกนกลายโบตัน ซึ่งเรื่องนี้คุณยายเล่นละครด้วย พระเอกคือตู่นพพลและนางเอกคือนุชปิยนุช ละครเรื่องนี้ไปถ่ายทำที่เมืองจีน คุณยายก็ไป สองวันก่อนตู่กับนุชบอกมาว่าคิดถึงป้าศรีมากขอมาเยี่ยม เป็นเรื่องบังเอิญหรืออย่างไร ทุกวันคุณยายอยู่กับพี่ซูหลินและน้องดาในหนังสือ แต่วันนั้นตัวจริงเสียงจริงมาหาที่บ้าน คุณยายจึงตื่นเต้นดีใจและรอคอย ในละครกนกลายโบตันคุณยายเล่นเป็นแม่ของดาว ที่เป็นแม่เป็นลูกกันในละครหลายเรื่อง และตู่เล่นเป็นซูหลินลูกชายของดาวกับสามีชาวจีน ส่วนนุชเล่นเป็นหลานอีกคนในเรื่องชื่อวิภาดา ดังนั้นภาพที่คุณยายกอดตู่และนุชเมื่อสองวันที่แล้ว จึงเป็นภาพของยายกอดหลานที่ไม่ได้พบกันเป็นเวลานานอย่างแท้จริง กระทั่งล่าสุดไม่นานมานี้มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก แดนดาวจาจาซึ่งเป็นหลานสาวของคุณยายบรรเจิดศรี ยมาภัย ได้โพสต์คลิปเผยภาพปัจจุบันของคุณยายบรรเจิดศรีในวัย เก้าสิบแปด ปี พร้อมเขียนแคปชั่นว่า คุณย่าของฉัน โดยมีแฟนละครเข้ามาคอมเมนต์บอกคิดถึงเป็นจำนวนมาก รวมถึงขอให้คุณยายบรรเจิดศรีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป